ศาลแห่งนี้จงได้รับรู้ว่า บัดนี้ร้านเจรังหอยจ้อปูจ๋า ได้จัดลิเกศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงใช้คน ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองครอบครัว ของท่านให้พบแต่สิ่งดีๆมีความเจริญรุ่งเรือง รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะครับ รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทีมงาน ลิเกศรรามน้ำเพชร ไปทำการแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบกับการแสดง และก็ปลอดภัย กับการเดินทาง บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้อง ที่มาชมลิเกศรรามน้ำเพชร ในค่ำคืนนี้และพี่น้อง ที่เข้า มาชม ไลฟ์สดอยู่ในเพจของพระเอกแบงค์สอน ใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากกันช่วยกดติดตามและช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
มันด่าตั้งแต่เย็นแล้วแต่โอ๊ตแต่ไม่รู้จักชื่อมัน อีคนเนี้ยแหละมันด่าโอ๊ตแต่เย็นแล้ว
ฟังการแสดงจากทีมงานพิพาท รักร้อง ของ คุณสมานบุญจันทร์นะครับ
มันด่าตั้งแต่เย็นแล้ว แม่มันไม่ควรด่าเราแม่มันบอกถ้าจะด่าไปหาที่บ้าน
สำหรับคืนวันนี้ศรรามน้ำเพชร
ก็มึงฝากมาแค่
ไปแสดงที่วัดไทยเจริญ ตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี และคืนวันที่ 17 แสดงที่วัดอินทารามนะครับ ตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
มันเนี่ยแหละที่เอาเก้าอี้ของศาลเจ้าพ่อไปขาย
และก็วันที่ 18 มกรา
ไอ้แหวนมันมาแอบมองแล้วมันด่าโอ๊ตบอกเงี้ยก็มึงให้ไอ้แหวนไปเก็บตังค่าเก้าอี้
ตรงกับวันเกิดของนางเอกน้ำเพชร แสดงที่วัดลียาราม
มันใส่ร้ายได้ยังไงอ่ะ
ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพรานจังหวัด นครปฐม คืนวันที่ 19 แสดงที่วัดห้วยจุกครับตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็คืนวันที่ 20 ลานของเมืองการเกษตร อำเภอตากฟ้านครสวรรค์ และ 21 ย้อนมาแสดงที่บ้านเลขที่ 125 หมู่ 4 บัวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม และคืนวันที่ 22 23 แสดงที่วัดหอมศรีวัดสุนันทาราม ตำบลหอมศรีอำเภอบางปะกงนะครับ 2 คืนด้วยกันเลยนะครับพี่น้อง มีโอกาสก็ติดตามเป็นกำลังใจกันได้นะครับ สำหรับปี 70 ศรรามน้ำเพชรก็จะกลับมาแสดงที่ ศาลเจ้าพ่อสี่ขุมนะครับ เริ่มตั้งแต่คืนวันที่ 26 27 28 29 เลยครับ 2570 นะครับนี่ครับ
ใกล้เกิน ถ้าเราจ้างมามันก็ต้องมาคุ้มครองเรา จะโทรหาเกี่ยวค่ะ บอกให้โทรเลยเดี๋ยวกูจะพูดเอง ชอบที่กูพูดแน่ บอกไม่ได้ด่าปะล่ะ
เสียงปรบมือสักครั้งครับให้กับศิลปินหญิงชายที่เรา